บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายก็เซา เป็น
สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้พามาอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งผลผลิต ตอนนี้เริ่มออกผลผลิตแล้วครับ มาเบิ่งครับ อันดับแรก นี่ครับ บักอึ นี่ครับ บักอึใหญ่เห็นปะ ซูมเข้าไปก็ได้ อึใหญ่ครับนี่ ประมาณ สามสี่ กิโลครับนี่นี่ พอทันใหญ่เต็มที่ครับเอาไว้ให้มันใหญ่เต็มที่ บักอึ ต่อไปครับมาเบิ่ง บักแตงไทยนี่ครับ แตงไทย แตงไทยแตงไทย แตงไทยครับ เดี๋ยวก็เริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ต่อไปบักเขือครับนี่ บักเขือนี่ เขือครับบักเขือ นี่ครับ ต่อไป บักทั่ว นี่ครับบักทั่ว ทั่วเริ่มออกผลผลิตครับนี่ ทั่วทั่ว ทั่วครับ ต่อไปบักพริก พริกครับพริก ระวังเหยียบครับสวัสดีครับ มาเบิ้งนี่ต่อไป แตงไทยอันนี้ เป็นหน่วยเขียวครับนี่ แตงไทยหน่วยเขียว เดี๋ยวก็ใกล้สุกแล้วครับ เดี๋ยวติดตามเบิ้งครับไปเบิ้งกันต่อไปครับว่าสิมีอย่างอีกไป ปิดไปเลย ครับ มาเบิ้งครับนี่บักเขือเปาะครับนี่ เขือเปาะ นี่ครับ ออกหน่วยเต็มครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกครับต่อไป ไปครับ นี่ มะเขือยาวครับนี่ มะเขือยาว โอ้ย ปลอดสารครับนอนเลยกิน เอาแบ่งนอนกินแน่คนกินแน่สั่นแหละครับนี่ มะเขือครับมะเขือนี่ครับ มะเขือยาวของเรา ครับมาเบิ่งต่อไปครับนี่ ฟักทองครับ นี่ครับ ฟักทองญี่ปุ่นครับ ฟักทองถุงทองครับ อันนี้หน่วยยาวครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในสันครับ นั่นตัวยาวนี่ตัวสันนี่ครับ นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับตัวสัน ฟักทองถุง ถุงทองครับ เก็บเลยดีกว่า ลูก นี่ครับพี่น้อง นี่ฟักทองญี่ปุ่นครับ เบิ่งครับ โอเคอันนี้เป็นนี่ครับ ฟักทองบักทั่วนี่ครับ กำลังออกดอก ฝากติดตามทางช่อง วิถีบ้านเฮาครับทางช่อง YouTube กับผมบอยวิถีบ้านเฮาครับอยู่ไร่รัตนภิบูลครับ ครับพี่น้องนี่ผลผลิตมื้อนี้ครับ มีบักเขือข้างกบครับนี่ ข้างกบ ผู้ใดอยากกินซิมมาเด้อครับมาเด้อ บักทั่วทหาร มีหลายอยู่ครับแต่เก็บบ่ทันเบิด ทั่วทหารครับ อาจจะมีบักเขือขาวครับนี่ เขือขาวจะปนเฮาแล้วก็บักเขือเปาะนี่ครับ มะเขือเปราะเปราะแปะเปราะแปะนี่แซ่บๆพี่น้องเจ้าปนเด้อ มาครับนี่แล้วก็นี่ครับบักอื้อถุงทองมาสั่นถุงทองถุงทองคำนี่แม่แม่บักอื้อนี่ฟันนี่ ลองปลูกเบิ่งครับเอางามอยู่ครับพี่น้อง เอา เบิ่งครับมาผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อ ห้าบาทสิบบาท ขายครับ แจกก็แจก ขายก็ขายครับ ไร่รัตนภิบูลครับ โอเคครับ